มันน่ะนี่จิ้มมัน
<laughs>
ใจมึงลุกมึงดีๆจิ้มมันแหละ
เป็นตัวเมียเหรอเนี่ย
จิ้มมันแหละมันเป็นฝีด้วยตัวนี้
หืม
หืม มันฝีด้วยตัวนี้ ไม่ให้ทำมันให้มึงอีก ตัวน้ำมันติ่มยังแตกย่อยๆอยู่ อืม
เห็นมันยำมือบ่ มันติดนิสัยนะ หมาหลงค่ะหลงมาวันนี้เหมือนรู้จักกัน เป็นร้อยปี <laughs> เพิ่งหลงมาวันนี้แน่นะ ใช่ไหม หืมหืม หลงมาวันนี้จริงเหรอ มันยานไม่เลย แสดงว่าเคยโดนไล่มา
เอางับงับ พอดีแล้วให้มันอยู่ไรแมว
ของเล่นนางคือ ถุงค่ะ ไปเรียกลูกค้าสิล่ะ
ว่ามันมัดอ่า
ลูบหัวมันแน่
มันบอกแมวหน่อยให้มันจะบอกออกมาเลย
มันออกมาแล้วมันอยู่ใต้เฮือน
บ้านมันบอกออกจากไกลบ้านเลย มันออกจากไกลเงินเลย
นางเป็นพญาอยู่อันข้างอัน ระบายแอร์นะ ตู้ระบายแอร์ นี่เล่นไปเล่นไปไปหาเขาเซยเนาะ
ไปไล่ไอ้มึงออกมาเลยเดี๋ยวจะใจเฮียนเอาไปไปไป ไป โอ้สูนี่ จักน้อยก็ได้อาบน้ำให้ทั้งสองตัวสู มาลงไปใส่ จักน้อยมาให้กูเลี้ยงแล้วก็หักแล้วก็มาเอานี้จากกูอีกสู นี่ นี่ ไล่ขาแมงวันดูแมงวันที่นี้หน้านี้เถอะ
อ้อนอ้อน
กินมะเขา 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 สูที่เขาไปนอนน้ำกูเบิดสุดโตขึ้นมาสู
เอามานอนข้างล่างนี่แล้วจะไปพังห้อง
ไปเฮียน มามา บังหูเลย
นะ นั่ง
มาหมาใหญ่สินั้นมาสน
นั่งลง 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 นั่งลงไหม
ฉีดยาแล้วจะงั้นมัดกระโปรงออกเลย มัดติ่นดงดิงดงดิงดงดิง
อย่ามากัดเด้
ไปส่งเขาให้มันไปไปให้มันกินเขา เอาเขาเทใส่กัน
คันด้วย
คันมันหั่น น้ำก็สิบ่ได้บริจาคถ้วยใส่น้ำให้มันอีกติ
อย่าไปเล่นอย่างนั้นนะ โอ้นั่นว่าแนวเล่นนะ แนวตักขี้แมวก็ไปเล่น ถุงก็เล่นโอ้ เล่นเศษท่ออีก
ได้บริจาคถ้วยเฮ็ดขันน้ำให้มันอีกโอ้
มามองแฟดเหรอ
อันนั้นเฮ็ดขันอันนั้นเฮ็ดขันน้ำ
ขี่ลงหัน ก็ไปเหยียบโอ้ <laughs> ขี่ได้เงี้ยวฮะ
ตามเขามัน อืม เบื่อ ถ้วยนี่ก็ใบงามโพด
เอาพลาสติกนะอันใดก็ได้
พลาสติกก็งามอยู่เด้ล่ะ มึงนี่เนาะสูนี่เนาะ
อันนี้ถ้วยนี้เอาเป็นซ้ำเขาหรือว่า ซ้ำน้ำ
ซ้ำเขา นั่นซ้ำน้ำ ผู้ใดบ่เลี้ยงบ่เลี้ยงก็มายุ่นแต่นี่นะสูทั้งนกทั้งแมวทั้งหมาโอ้ย ละนาย
<laughs> เปิดฝาหม้อซื่อๆกะย่านอ๋อ นะ
โอ้แมงวันนี่ก็ยังนานไปนอนไห้ รสชาติมันเป็นยังไงวะอ้วน
หันหน้ามาดู
ลิ้น
หันหน้ามาดู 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 ถ่ายแกลง YouTube นะ
มันเป็นพันทางหมา
มาหลังอ่านบ่พอ มีสองจอมันด้วย
หูยาวอีก
ดื้อนะเราอะ ดื้อไหม ดื้อไหม นี่พยักหัวดื้อ ดื้อไหม ดื้อไหม
หมาพันธุ์นี่นี่ ตีนอุ้งตีนไง
ขนมันยาว พอเส้น
ฮะ
ขนมันยาวคัก
ขนมันยาวส่ำนั้นล่ะแต่มันเป็นหมาพันธุ์ หมาพันธุ์ไง เอานั่นไหม หมาลายจุดไหม
หมาลายจุดผสมกับหมาบ้านบ่
อืม
ดมยังไปทุกทีนะโอ้
จ้า ใส่หมอนแม่ตุใส่เนี่ยแม่ตู้